สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรนายโนตโนตโนตเชิบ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 วันนี้เราพามาชมผักปลอดสารพิษ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเกษตรนายโนตผลผลิตที่เราปลูกเองนะครับ ไม่ว่าปุ๋ยดิน อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปลอดสารเคมีทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ สวยๆ งามๆเลยนะครับนี่นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับออเดอร์มาเนี่ยครับออเดอร์ส่งจัดส่งนะครับ เราจัดส่งผักสดใหม่ เก็บปุ๊บส่งทันทีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ล็อตนี้ใกล้หมดแล้วครับ ถ้าคุณจะทานในผักเราสดๆใหม่ต้องรอรอบถัดไปแล้วครับ ตอนนี้กำลังลงแปลงใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม พื้นที่ที่เราทำเกษตรของเราด้วยนะครับ ปลูกผักแบบปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเกษตรนายโนตวันนี้ขอจบการนำเสนอผักปลอดสารนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อน หากท่านใดสนใจนะครับ ทัก เพจเรามานะครับ เกษตรนายโนตหรือทุกช่องทางตั้งแต่ ไลน์ แอดของบริษัท Luxury Home หรือ ไลน์ส่วนตัวได้ทุกช่องทาง วันนี้สวัสดีครับ